ฮะ
อุยได้แล้ว
ว่าละปลา
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู
สวัสดีครับแผ่นดินอีสานมื้อนี้สิพามาสูบปลาครับ อยู่บ้าน อยู่ อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมครับมื้อนี้เราสิมาสูบปลากัน นี่เพิ่นให้ผู้เฒ่าเพิ่นสูบไว้ท่าแล้ว เรามาฮอดเราก็มีหน้าที่เก็บอย่างเดียวครับ ฝาก กดติดตามแหน่เด้อครับเด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ
มามาจับไปทางนี้ไอ้เรื่องเอาอยู่คุณอาจจะคล้องไปบ้างไหมไอ้เรื่องเอาของมันออกมาจากหูหลายเลย คุณนายเรื่องเนี้ย
เออ โอ้ โอ้ฮูเก่ามันตั่วน่ะ
เออมึงไปเอา
โอ้พู้นล่ะ
เอาใส่น้ำหลัง นี่เด็กเด็ก เนี่ยเอาขึ้นมาได้ป่ะน่ะ ว่าบอกว่าได้อยู่เอาปลาขึ้นมาเลย เอฟปลานี่นะเอฟปลานี่นะปลาขาวนี่นะ
โอ้พู้นล่ะ <laughs>
เอาที่ถูกเขาบอก
โอ้พู้นล่ะ
ยังไงก็เข้าไปตายอยู่เนี่ย โอ้เนี่ย ไปอ่อนให้
พู้นล่ะ <laughs> น้ำมันก็ไหลออกมาเรื่อยๆนะ
น้อยน้อยน้อยมา เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
พู้นล่ะเสียงมัน
เอาเอาไปขึ้นไป ปลานาง ปลานางคือซ้ำพี่เพาะปลาเชื่อมตัวซ้ำ ตายพี่ ทางเอาไปได้บ่มีปัญญาเอามา
ลุงเรือง ตัวใหญ่ มีสับขาเฮา บ่ขาเฮากับขาลุง
ถือสนใหม่เด้อ
ระวังกระปูตกใส่หัวเด้อลงนั้นหูกระปู
เออสามตัว
ลุง อีกตัวหนึ่งล่ะ
นี่นี่พนักงานแบกท่อขึ้นนะ
อีกตัวหนึ่งล่ะ
มามาเจ๊เจ๊มามุดหูนี่นี่นี่เอากระข่ายกันได้มองคอยมัดล็อกไว้นะ
เออเจ้าบ่อยากได้ปลาคอใหญ่แม่นบ่ เออเจ้าบ่ได้อยากบ่อยากได้ปลาคอใหญ่ดีดี
เอาไหมแล้วป๊าป๊า
เปล่าไหมล่ะเปล่า
แล้วเปล่า ปะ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 
ค่อยว่าตานั่นจะเป็น
ได้ยังลุงได้ยังลุง อ่ะเทียงให้แม่เนี่ย
เจ็บขึ้นเมื่อก็เมื่อยแล้วแหละไม่ได้กินป่า
เอาแม่
มันเป็นหลุม เอาให้ลุงเทศด้วยล่ะ เอาบ่มีไฟจากเราเฮ็ดได้ไหนบุเราเห็น
เอาไฟถ่านเอาไฟเตาถ่านสนั้น บอกให้หมดบ่หมด
ไม่กินน้ำแล้วหน่อยหามแล้วแล้วจังมา
ในหูมันต่างหาก
งู
ออกไปสามโลละป่าอยู่ไหน
ขุดเลยไหม ขุดเลยขุดเข้าไปเนาะ
ขุดแล้ว
พูดได้ตามนั้น
เอาลูกเจาะมาเลยปะล่ะ
ตรงนั้นมีคนหมาย
ว่ามีแต่ขี้ดินล่ะ
มันยังบ่ยอมออก อุดหูก็ปูไว้ท่า
น้ำมันซึมมาแต่คนอื่นเนาะ น้ำใส่ท่อ
หมอน้ำมันเข้านี่แหละ ตายยัง
มันยังเข้าไปติ
ตรงนี้ก็มองนี้ธรรมชาติเหรอตรงนี้
เออ
ป่าธรรมชาติเหรอ
บ่ธรรมชาติกะบ้าปลาขาวปลาเค็งปลาหยังเนี่ย อ่า
ว่าง
เงี้ยเปล่า
ว่างเจ้าล้อ
ฮะ มีอะไรมีมีปลาดิน
อืมตายเอาไหม
เฮ้ยลุงแขนเคยเป็นสไปเดอร์แมน
หืม
ทาผิว
โอ้เขาอ่ะ
คนมากขนาดนี้
มันโตใหญ่
หืม
มันโตใหญ่โพด ครีมทาผิว เอ้ยปลาปลา ลุงเรื่องปลาดุก แม่ทาบ่ ทาครีมบ่
น่ะเปล่า
ปลาดุกเห็นแล้ว
ปลาดุก
แต่บอกกล้าจับ ปลาดุก
ว่าแม่นเสียงปลาข้อเด้
คออยู่ไหนเห็นปลาคอใหญ่
ตับตับตับอยู่แหม
ตรงในปลาคอใหญ่ที่อยู่น้ำดักลุงเรื่องหันปลาคอปลาดุก
เฮ้ยเสียงอ่ะ
เอาแม่ล่ะปลาดุกกระเดกปลาดุก
นี่นี่
ค่อยบอกกล้าจับ
ปลาดุกแล้วมันก็ลง
<laughs>
ปลาดุกปลาดุกแล้วมันก็ลงน้ำเลย
ค่อยบอกกล้าจับถ้าปลาคอกับพ่อไข่เด้
ผู้ใดผู้ใดสิ ผู้ใดสิจับ
จิกัดหัวแมงขาดเลย
พูดล่ะเบิ่งดู
โอ้ปลาดุก
ปลาดุก
มาไอ้เอา
ดูล่ะ
ไอ้เอา
เออ
ไอ้เรื่องเดินตัวเข้าตีนเจ้าล่อน
มันปลาดุกตัวนี้บ่ล่ะคือเบิดแล้วบ่
อ่ะเสียงไม่เสียง
อีหยังมันตีนเจ้าหาลุง
บ่เด้พูดล่ะ ได้ยินบ่เสียง
มีอยู่มีอยู่
เออ
อุได้แล้ว
ว่าละปลาเออ
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่
ไม่ได้
โอ้มันตัวใหญ่ยังวะ
ว่าตัวใหญ่
ไอ้เรื่องว่าแม่มันมีคู่มันอยู่ติ
โอ้ออกไปหลายตัวแล้วคุณ
ไปได้ตัวเนี้ยเขาบอกแล้วมันตัวใหญ่โหด ตัวใหญ่ทำใจ
โอ้ยไอ้เรื่องเอาออกมาหัวพ่อแม่เป็นซิบแล้วโอ้ไอ้เรื่อง
หลายแล้วเด้
อู้
ถามว่าใหญ่ปานนี้ดอก
เนาะแต่ละตัวเขาตัวนี้ใหญ่สุดเนาะแม่เนาะ
ก็ใหญ่ซ้ำนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มี อี พี หน้ายังเรายังจับปลาอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแผ่นดินอีสานด้วยนะครับเด้อขอบคุณครับ